ก็กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำการเฉลยข้อสอบ PAT 3นะครับกุมภาพันธ์61นะครับ ข้อที่ 31 นะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยครับ เขาบอกว่าในการผลิตแอมโมเนียนะครับ โดยผสมแก๊สไฮโดรเจนและไนโตรเจนนะครับ ในระบบปิดที่ความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับของ แก๊สไฮโดรเจนและไนโตรเจนนะครับ 40 และ 30 โมลาร์ตามลำดับนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเราสังเกตนะว่าหน่วยเนี่ยเป็นหน่วยโมลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าที่สภาวะสมดุลเนี่ยของปฏิกิริยานี้วัดความเข้มข้นของแอมโมเนียได้ 20 โมลาร์นะครับเขาถามค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยานี้นะครับ โอเคครับ ในการทำเคมีคำนวณทุกครั้งนะครับ เราเช็คก่อนนะว่าสมการของเราเนี่ยดุลแล้วหรือยังนะครับ ก็จากการสังเกตนะ N มี 2 H มี 6 ก็ดุลเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้นะครับเราจะตั้งเลยนะครับว่า K เท่าขวาหารซ้ายเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่า ข้อนี้เขาให้ความเข้มข้นตอนเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่ตอนสมดุลนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาตั้งสิ่งที่เรียกว่ารปสนะครับ หรือ เริ่มต้นเปลี่ยนไปและสมดุลนะครับ โอเค เราก็มาตั้งนะครับรปสผมขออนุญาตเขียนเป็นตัวย่อนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็อันนี้เราพิจารณาในหน่วยโมลาร์นะครับ โอเค เริ่มต้นเนี่ย แก๊สไนโตรเจนเนี่ยมีอยู่ 30 นะครับ ระวังโดนหลอกนะครับ N2 มันอยู่ตรงนี้นะ30 นะครับ ตรงนี้ 40 นะครับ และตรงนี้คือ 0 ที่สมดุลเนี่ยมันมี แอมโมเนียอยู่ 20 นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเราจะไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องสมมุติตัวแปรนะครับ ขึ้นมาตัวหนึ่งเรียกว่า x นะครับ ตรงนี้เป็น 2x เพราะว่ามันมีเลขดุลเป็น 2 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นฝั่งสารตั้งต้นนะก็ต้องลบ x นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นฝั่งสารตั้งต้นเหมือนกันก็ลบ 3x เพราะว่าเลขดุลเป็น 3 อันนี้เลขดุลเป็น 1 นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าวัดความเข้มข้นแอมโมเนียได้ 20 นะครับ ก็คือเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เป็น 2x เท่ากับ 20 นะครับ x ที่ได้คือ 10 นะครับ ก็แทนค่านะครับ ตรงนี้เป็น 10 นะครับ 40 ลบ 30 เหลือ 10 นะครับ ตรงนี้ 10 นะครับ ก็เป็น r 20 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถมาตั้ง เราสามารถตั้งหาค่าสมดุลได้แล้วนะครับ ก็สมดุลคือขวาหารซ้ายนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตอนที่เราหาเนี่ยเราต้องใส่เลขดุลเป็นตัวยกกำลัง เพราะว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาปฐมนะครับ โอเค คำนวณออกมานะครับ ผมขออนุญาตนะครับ คำนวณก็ 20 20 เป็น 4 400 นะครับ 1,400 โอ้ ตรงนี้ตัดได้ 20 หาร 1,000 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.02 นะครับ 00 20 20หาร 2โอ้ผิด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  ตรงนี้เป็นขวาหารซ้าย20ส่วนกำลังสองอันนี้10 20กำลังหนึ่ง10กำลังสองโอเคครับ ทีนี้ก็มาคำนวณเลขต่อนะถูกนะครับ ผมขออภัยครับ ผมคำนวณผิดนิดนึงเมื่อกี้ก็20 22ส่วน100นะครับ ก็คือ 0.02 นะครับ ก็เป็นอันตอบนะครับกับข้อที่ choice ข้อที่ 4 นะครับ ก็ข้อนี้ก็เขาไม่ได้ให้ความเข้มข้นที่สมดุลมานะครับ และสมการแต่ข้อนี้เขาก็ไม่ได้บอกของเรื่องดุลสมการเขาก็ดุลมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเขียนข้างที่สมดุลเนี่ยเราก็อย่าลืมนะครับ ว่ามันมีเลขดุลอยู่ข้างหน้าก็มาใส่ตัวชี้กำลังด้วยนะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยข้อนี้ก็สามารถติดต่อผมทางช่องทาง IG ตามนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคำถามนะครับผมยินดีตอบเสมอยินดีให้การช่วยเหลือทุกๆคนนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ